สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger นะครับ ตัว 4 ประตู Wildtrak นะฮะตัวนี้เป็น MC แล้วเป็น Minor Change แล้วนะครับ ติดตั้งฝาปิดกระบะนะครับ นี่ครับ จากค่าย Max Cover ฮะเป็นฝาปิดกระบะที่ออกแบบมาสำหรับรถที่เป็น Wildtrak นะครับ รถที่เป็น Wildtrak ก็จะมี roll bar มาจากโรงงานเลยนะครับ โดยทั่วไปนี้เวลาเราติดตั้งนะครับ ฝาปิดกระบะจะเป็นฝาปิดกระบะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไฟฟ้านะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับออกแบบมาสำหรับรถที่เป็น Wildtrak โดยไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ เป็น manual นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ จากค่าย Max Cover ครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไง ดึง 90 องศาครับ นี่ครับ 90 องศานะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกเวลาวิ่งความเร็วสูงนะฮะ เดี๋ยวจะให้ช่างล็อกให้ดูนะฮะ ตามสัญลักษณ์เลยนะครับ สัญลักษณ์ตัวบนเป็น unlock นะครับ ตัวล่างเป็นล็อกครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์กันหนีบให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไฟในเก๋งกันด้วยนะครับ ไฟในเก๋งเป็นใส่ถ่านนะครับ เป็น LED นะฮะ โอเคนะฮะ นี่คือยก 90 นะฮะ เสมอตัวหลังคานะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะฮะ ยก 90 เป็นแบบนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดนะครับ ให้ดูนะครับว่าปิดวิธีการปิดปิดยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้โน้มลงมานะฮะโน้มลงมาครับ ดึงลงมาครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นสี่ผ้าอย่างนี้ฮะ แล้วให้เราเอามือดึงนะฮะ ที่มือดึงนะฮะ นี่ฮะ ดูนะฮะ มือดึงปุ๊บ แล้วก็กดลงมาครับ นี่ฮะ ล็อกแล้วนะฮะ นี่ครับ มีกุญแจล็อกให้ด้วยนะครับ มีฝาปิดให้พร้อมเลย กันน้ำนะครับ กุญแจล็อกได้ มีฝาปิด นี่ครับ สินค้านะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จาก Max Liner นะฮะ รุ่น Max Cover นะครับ ออกแบบมาสำหรับตัว Wildtrak โดยเฉพาะนะฮะ นี่ฮะ Wildtrak แบบ manual นะฮะ โดยปกติเราจะเห็น Wildtrak เนี่ยติดตั้งเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แต่สำหรับตัวนี้เป็น manual เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ช่างนะครับ เปิด step ให้ดูตั้งแต่แรกนะครับ ยันสุดท้ายเลยนะฮะ เริ่มต้นฮะ เปิดไขกุญแจครับ นะครับ กดนะฮะ ดันขึ้นไปนะครับ นี่ฮะ โน้มครับ 90 นะครับ นี่ครับ โน้มขึ้นมาปุ๊บล็อกเลยนะครับ แบบนี้ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวดู step การปิดนะครับ ดูด้านข้างบ้างนะครับ step การปิดโน้มครับ นี่ฮะ นี่ครับ ดึงครับ กดลงมาล็อกแล้วครับ นี่ครับ โอเคเลยนะครับ ผ่านเลยนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ใช้ Ford Wildtrak ตัวนี้อยู่นะฮะ มี roll bar ไม่ต้องถอด roll bar ออกแล้วนะครับ ไม่ต้องติดตั้งระบบไฟฟ้าแล้ว สามารถติดแบบ manual ได้ด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาในช่องทาง YouTube ได้นะครับ หรือโทรได้ที่เบอร์ 0819537181 ครับสำหรับคลิปนี้เราจะลาไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ